อำนาจเจริญเด้อ ป้าดเบิ่งไก่สิแม่เห็นข่อยอยู่ติ กินบักม่วงเด้อพี่น้องมึงดูนี่ บักม่วงเบาค่ะบักม่วงดองเบาแซ่บแซ่บผู้ใหญ่บ้านกินไปแล้วถาดนึงนี่ กูให้มากินมันกินเหลียได้ดิ มึงกับกูน่ะมึงแรงสิได้เว้าออกบ่สิบ่ได้ยุ่มดากไว้ติ
ขี่บ่
โอ้ย ยังว่าสิเลยไปสวนก่อนได้บ่เห็นเนาะ ก็คือสิหาม่วงหรอวะต้องขึ้นมาหรอกที่ควางสิว่าขึ้นมาหรอกเออ
มื้อนี้ขอบ้านเร็วขอมาตะบ่ายโมง ไปหานาริตาก่อนนาริตาไล่บ่พี่น้อง
บัว เอ้า
อยากไปขึ้นบ้านใหม่มามาจ้า
ปลามาหมู่13เนาะอะไรเนาะ
รักทุกคนขอบคุณค่ะ
ปลาแห้งมาหมู่13
มันไม่ได้เป็นน้ำมันนี่มันเป็นน้ำโทรศัพท์ไปนี่
เยี่ยม นี่ลุยตั้งปลามาใส่บาทหาโลต้องพอสิตั้งใจกินน้ำปลาซะเลยบัว ปลารถหาโลนั่นน่ะ
เก้าองค์คุณเนาะ
กูส่งให้ร่างองค์ละโลหรอจันลุยมาแล้วโลจ้า
กูสั่งป่าหาโลก
มันก็สิไปเป็นสารแนวอื่นหมดดิ
เอา มึงสิรอดตาป่านบ่อยหลวงพ่อกินมาจัดแล้วว่ะเอากระซุ่มไปร่วมงานเนาะคือแพ้วพ้าวสิมันมักกินทอดปลาแห้งแหม
มันก็ไอนี่ล่ะปกติก็ว่าไอ
ขัดออกเลยพุ่น
บอกว่ามัน
แล้วบ้างกี่หยอดเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า
ว่าไอมัน
ย่านอยู่
กลับมา
สายอยู่ถึงว่าดีอยู่
จ้า แค่อยู่บ่นี่
ยังโอ้ยมันติดเป็นว่ามันรอบมันจะแล้ว
เมียหนึ่งวันเนาะเม็นมาคำเดียววันเนาะ หัวเราะที่ลุยกับเจสีมากวันนั้นว่าหันจับวันที่ไปเด้าฟ้าพี่ว่าหัน ที่ลุยซดแก้วมาสันเนาะ ไปเด้อ
เจ้าล่ะสดแก้วสิว่าข่อยสดแก้วจังใด
เดี๋ยวไหน ไอ้ที่ว่ามึงข้าตาเบาเนาะ อย่า เดี๋ยวกินพวกเรา <coughs> กินข้าวต้องกันถ้วยน้ำซุปอยู่นี่
สร้าง
ถ้วยเกี๊ยวอยู่นี่
ส่งเสียงไม่พอ
ลงเจกลงถ้วย
โอ้ยสอดพอดีเลยอันพักกติมันจะมีพักกันนั่นพักเศษพักร้อยข้างหน้านั่นเขาจะสอนเคี้ยวออกก่อนบ่
เออเออ เออ
อีนี่ เบาข้าจะฟัง
เออ
มาสอนนี่อยุ่ถวยเกี้ยวนี่สอนปัดออกปัดหน้าปัดออกเมื่อไอ้พักขึ้นเออก็จะตักขึ้นมา
เออป้านาออก
ง่องขึ้นมา
ใช่ไหม เดี๋ยว
คือว่าถ่วงมันสดเนาะ
สิบ่เพชรประสัน
เฮาหัวคักมื้อน่ะเฮาหัวคักหัวแน่
หัวจนเปียกแล้วมองนั่งน่ะเนาะ
เออบอก
ยังไม่นั่งนี่
น้ำตาลมันจะมาทางนี้นะ
มองนั้นเปียก
แม่ยังกลับไปตาสีนั่นดี น้ำตากลับไปทางไหนลูกเอาเป็นอย่างแม่ละมันที่มันเปียกแล้ว จะหลอนหัวเลยเขาจะไปซักโซฟาไหมดิ
โซฟาหนังนี่โอ้โซฟา
บ่หนังเด้อนี่เปียกฮอดโซฟาบ่เด้อนี่
โอ้ยบ่ได้ร่ำโดนละลืมแล้วล่ะ
นี่ลุยการกินปานแม่แมนค้นทองมาสั่นนี่เดพี่น้องค้นทอง
เอาละ
สคริปต์เพลงบ่ถึง60เพลง
เอาตั้งสิถามมันจะคิดไปเลยยังไง
เออมันบ่ฮอดปีเพิ่นก็แถมเอาคือเก่า
เนี่ย สคริปต์บ่ฮอด60เพลงดอก50กว่า
เฮ้ยมันเป็นไปเดี๋ยวหรือ
เป็นไปเลย
นี่เด้
มันมีล่ำเลือง
นี่
เออ
เขาเล่าเรื่องอย่าง
มีประกวดพร้อมเขาขึ้นก่อนเลยประกวด
โอ้ กูว่าอยู่อีสานคักเถอะที่มันเหียลง
กูว่าตัวกูป้า
พันพาไปเอาซุ้มหนึ่ง
โอ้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 
เป็นอย่าง
สกิปฟอร์มเนี่ยยังกูจะมาทุบประตูกัน
มันบ่หลายเด้นี่ หน่อย
เอามันโดนติเบิ่งไมค์ก่อน
ว้า
มาแม่มา
แต่ไม่สิไปโดดอยู่หม่องลำเลืองเพราะว่ามันมีเนื้อหา
เฮาเลย ก็ชาบเอา
กระจับกระจับ
เออทราบดีเลย
น้องยูโดนปิดกั้นหรือเปล่ายอดคนดูหายไปไหนปิดกั้นละกะเป็นน้ำโทรศัพท์อยู่พร้อมนี่
เมียนค่ะปิดกันค่ะ ปิดกันมึงอันนี้
บ่มันบ่ขึ้นฮอดคอมเมนต์เด้นี่
มึงโพสต์อีหยังเนี่ย
อยู่มาเบิ่งอันอยู่พี่
มึงโพสต์อีหยังเนี่ย ขายของ
บ่ได้ขายโพดดาคนซุมื้อนี่
นั่น
โพดดาคนหมู่บ้านก็มื้อนี้ละ
เจอ คือการกูกับสื่อคือการทำ
<laughs> โพดดาคนมายืมเงิน
วัน
เป็นยังไงเนี่ย
เอา คันพูดถึงอันหมายถึงว่าบุกถึงหมายถึงบุคคลที่สามเนี่ยมันสิปิดกันเลย
แม่นบ่
เออ ไม่ใช่เป็นอย่างจังสี่
บ่ได้หมายถึงเขาเด้
ขนาดละคำหมายมันคือว่า
ดาวนี่
ความหมายของคุณหมายถึงบุคคลที่สามเนี่ยมันจะขึ้นกากบาทขึ้น กูอยากเห็นอีหนามันกติกาคือยันหนามันอยู่
คือหยังเกาะ
หมายถึงว่า
เอาโพสต์ถึงกล่าวถึงคนอื่น
ไม่งั้นกล่าวถึงแบบว่าทำนองหมายถึงว่าเนาะ หมายถึงว่านั่น ฉันไม่กลัวคุณหรอก
เดี๋ยวมันเติมเอาปัดที่เอาก็
เธออย่ามาเก่งแต่ฉันถ้าเก่งแน่จริงก็มาแบบนี้มันถึงบอกว่าเขานี่เป็นไปกล่าวถึงบุคคลหมายคนที่บุคคลที่สามแล้วก็มาบอกไกลปีนกันเข้ามาดิ
โอ้
เก่งคัก เฟซบุ๊กทุกมือนี่ ยูทูบให้ง่ายคักได้บ่นี่ได้ยินเสียงกองป้องแรงป้องแรงสอดแซมกับอะไร สั่งได้อะไรว่าอะไร ยูทูบว่าได้เงิน พันกว่าบาทนึงบ่ได้ลง
ได้บ่หลาย
สวัสดีค่ะพี่น้องบักม่วงค่ะข้ามีไงตัว มึงอ่านในคอมเมนต์นั่นแหละอ่านในเครื่องนึงนั่นแหละนั่นกูก็เป็นคือกันที่เรียก เขาว่าเห็นจังไดวะตอนนั้น มากะปิ
ขนาดคนยิ่งปิดกันเบิดว่าซั่น พวกขายของก็ถือปิดกันยิ่งแอดฟรี3 มื้อแล้วเขาว่า
เออ ปัดที่เอียนนั่นแตงโมตายคือหลายกับคนเมืองสั่นคือว่าปิดกันในเพียงให้ท้ายฮอดศพ
เดี๋ยวมาลองแต่
กูตายคนสิหลายบ่เนาะ
จะกำลังตายบนตื้อสั
ต้องหาว่าหน้าตายอยู่บ่
แม่มันด่าได้นั่น
เยี่ยมแล้วแต่ก่อนไปมีหวยศพเนาะ ไปเฮียนเก่ามันแคบ
ก็สิเว้าคักแต่
บอกคอยแท้แล้วบอกค่อยๆนี่ก็
เอา กระมวงข้าวปาก
บอกพื้น ม่วงค่าข้อตายในแม่บอกพื้นคนดีๆ
มันคัก น้ำเมียหัวลูกกับคอยมันไม่ยิ่งอ่ะ
ยังสิเสียหน้าเขาเด้อแค่บอกม่วงตายนี่
ใครจะมาแจ้งตาเทียงคุณ
ผู้ใด
มีกิ้ง
เขาเป็นมีสุดใบน้ำแล้วมื้อนี้
เขาใช้ชุดแบบไหนชุดอัน
ชุดใดก็ได้ว่าแต่เปรี้ยวๆ
ชุดเพื่อซักเหนือชุดเบี้ยว
เดี๋ยวพี่น้อง ก่อนจะห้ามข่อยก่อนสิลงซะก่อนก่อนสิเฮ็ดโทรศัพท์ข่อยใหม่ก่อน
มาเมืองเกซีค่ะ
เจ้าไรผ่านยัง
เบิ่งเจซีถ่า
เมืองเกซีถ่ายนะครับพี่น้อง
ข่อยบ่เคยไล่ข่อยบ่เคยไล่ในอันนี้
อะไรอย่าง
พี่เตอร์ป่ะ
แมน
มันบ่ขึ้นคอมเมนต์ ค่อยไล่เจอดูอยู่นี่ไล่ผ่านอันนี้มันขึ้น
ข่อยบ่เคยไล่ในนี่ข่อยของกันไล่เที่ยเดียวนี่ล่ะ
อืม
เพราะว่าข่อยเข้าหน้าเฟซข่อยนี่มันบ่ขึ้นหม่องไล่สดให้ข่อย
เอาเจ้ากันนี่เดี๋ยวมองอันนี้เคยแผ่นี่
มันเฮามันจะมีไล่สดอ่ะเฮากดนี่มันสิเป็นไล่สดโลด
ห้องไฟ
มันสิมีคำว่าสดขึ้นเลย
อ๋อห้องไฟบ่มีคือกันแต่ข่อยกดตรงอันเผยแผ่แล้วก็เอาไปอันไลฟ์สดเอา
อันนี้มันเป็นอันเก่าเนาะนี่
ว่าคุณรอบ่
ใส่
ชุดสีอันขาวแบบ เมืองอันในตอรี่แม่
โอ้ เออ แต่รูปไผมาตัดใส่
ลูกท็อป
<laughs>
โอ้หลุดไปคุณดาวโลกนี่คุณ
เอาก็เลื่อนไกล
อีหยัง
นี่มันจะขึ้นสดเลยนี่เห็นบ่
อ๋อห้องข่อยบ่ขึ้นห้องข่อยต้องไปอันกดตรงเผยแผ่
เออ
นี่มันเขาก็เป็นนี่
เจ้าต้องไปอัพโหลดไหม
ข่อยเลยบ่เคยไล่ในแอปนั่นข่อยเลยของเขาไปไล่มันบ่ขึ้นเลยคนบ่ขึ้น
เออมันบ่ขึ้นคอมเมนต์
มาเมืองเกซีแล้วค่ะเด้อ
คอมเมนต์ก็บ่ขึ้นคนเบิ่งก็บ่ขึ้นแหม
มีไม่เก่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวข่อยสิจัดการมัน
มึงเนาะ
iPhone 12มึงเจอกูแท้ละ
คือหมูหน่อยเนาะร้านคุณเหรอ
เอ้า ลงแล้วบ่ไร
มันตาย
มันบ่ไปใส่มาใส่หวยคอมเมนต์ก็บ่มี คนบ่ขึ้นคนขึ้น400ปิดเครื่องแล้วทำใหม่แม่ แล้วเปิดใหม่แม่
ซื้อไม่นั่น
ซื้อใหม่อยู่ iPhone 12 Pro Max อย่าไปเอาเด้อพี่น้อง
ข่อยก็เป็น
เขามาสิฟ้องกัน
กะสร้าง
ต้องเห็นอันนี้ไหม ต้องเห็นหมองไว้ชุดไหม
กับมันใส่บ่ดีแหมใส่ไปอยู่มันกะตัดประจำ
เออ
ต้องได้ยินบ่
เป็นห้องเจ้าก็เป็นปะ
ต้องเห็น
เป็น
ต้องเห็นของชุดไหมได้ดิบอส เห็นของไว้ชุดไหมของชุดแสดงนี่
สิได้เฮ็ดใหม่เบิดส่วน
ไม่ใช่ต่อยขึ้นหน้าเอาเข่าลงมากินเถอะเนาะ
เขาสิย้ายไปอยู่พุ่นแล้ว
ทางไงนะ
มองมองทำงานนี่
กรุงเทพพุ่นจ้ะ
บ่
นี่
บิ๊กซื้อที่ใหม่น่ะสิไปเฮ็ดเป็นอันนั้นเลยเด้เป็นสตู
บ่ไปงานวงใหญ่ติแม่ซี
เป็นโรงละคร
ไปสิเห็นตี มีศัตรูอยู่พุ่นแล้วบัดว่า
จ้านี่อยู่นี่บ้านอยู่แถวทางโรงเรียนนี่ทาง
นี่แม่โมเดิร์นนั่นบ่ ที่เขาเว้ากันบ่
ทางเขาบ้าน นอกๆใกล้ๆโรงเรียนดอก
เอาละเทียนที่โซกันนั่นเพื่อได้บ่นี่ อันที่ร่างมันนั่น
กันนี่แหละ
มันเป็นถนนซื่อๆแม่กับห้องคอยนี่ล่ะ
ฮัลโหล
โอ้ย ระวังจะตาย
มาพี่เขามาในออฟฟิศซะก่อน
กูมักต้องบอกเดียวระวังจะตายเด้อเขามาตายเดี๋ยวเขาไม่เทียบไม่เอาไปเกี่ยวกับไม่เทียบยังบายอยู่
เขามาในออฟฟิศเขาอยู่ในนี่
ปาเราจะขอถือว่าตายเป็น
อืม อีหลี
อีแม่มาแล้วว่าซั่นสิผูกอยู่ไสจังไดสิไลฟ์สดบ่
อ่านให้เขามาร่วมกันอยู่นี่ก็ได้นี่เอาพวกติดคนเอาพวกตะพวกติด
ผู้ใด ผู้แขนเราครับควรน้อย
จ้า
คือว่าสิไลฟ์สดสั่นเดี๋ยวไลฟ์สดกัน
ฉันที่ไรนี่แหละฉันที่ไรเพจฉันอีก
เออเธอไลฟ์สั่น
นั่นอันนี้ก็สิลงเลยบัดนี้
เอาลงเฮ็ดหยังเจ้าก็ไลฟ์ไปโลด
ลงไลน์กลุ่มในยุ้ยโทรศัพท์ฉันอันชาร์จแบตเครื่อง
หัวหน้าสิผูกแขนเอาควันน้อยติดโควิดค่ะหางเครื่องพวกติดโควิดค่ะ คนละแสนนะครับพี่น้องขอบคุณบอดเพื่อเผาโอ้ยติดอีกก็เทียกันนะ
จ้า
ถ้าว่าเสียดายอยู่เดี๋ยวอยู่หน่อยอีหามือ คุยเถียงหมออยู่หรอกเถียวนะ
โอ้ยไปติดอีกซะ
นะก็จะวางสั่นเนาะ
จะเป็นนาง
ใส่เขาใส่เขาเยอะแยะไปดูไหล
บ่แม่นอัน ก็สิบอกซุ่มอันอยู่นี่ข่อยลงไล่กลุ่มแล้ว
เอา
ก็สิบอกซุ่มนี่ไปเอิ้นซุ่มมันนั่นน่ะ แต่งตัวนี่ออกมา
ขาดี
ใส่ผู้ค้าดีเนี่ยเป็นอย่างกระเดิม
เออไปอยู่นี่ เฮ้ย ไปบอกซุ่มอยู่นั่นแน่
มันนี้มาซอยหัวหน้าแพร่ผ้าค่ะ อีพี่หนาได้เป็นระเบียบค่ะผู้ได้จองกว้างอะไรกว้างนะคะเพราะว่ามันนี้มันเป็น งานฟรีแลนซ์ครับพอแลนหน้าแลนหลัง มันคือมาตะเสียงมีหกคุณ อุดร ครับว่ากำลังแต่งหน้านะครับ เริ่มแต่งตะบายโมงเพราะว่าจวดเพิ่นเริ่มสิยากขึ้นแล้วมี รอยย่นรอยหยัง
ตบเด้อ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็จะได้มาอยู่เขาได้แต่งหน้าครับว่าเพิ่นโจทย์บ่ยากคือ บอลใหญ่กว่าโจทย์ยากแต่งสบายนะคะเนาะถ้าสิถมหม่องใดก่อนค่ะ
ผมแนงสงสารบอก
30,000นะครับพี่น้องมันดันฮอด30,000เพราะเด็กมึงหัวหน้าโกนหัว
ไปโทรบอกช่างผมต้องมาเดี๋ยวว่าหอดดอกไปมา
ใส่
ช่างมาถม
เอ้าผู้ชักกระตัดเป็นดอกบีก
โอ้ ผมไม่มีโกรธเรา
มือไปร่วมงานบุญลอยวันบูชชาแมนค่ะสั้นเล่าค่ะแมนค่ะ
บุญลอยบ้านบุญ
ผู้ใดก่อน
บุญลอยบุญบุญลอยวันยาบูช
เออ
ทำบุญร้อยวันป้าดคือเฮ็ดหลายแต่ลูกเฮ็ดมือเดียวจะเพียงพี่จะมี
เกมเบิร์ดในแม่ให้ได้
คุ้มกินอยู่นี่ล่ะ
สมดีดี
ขึ้นบ้านไม่พยาบาลเดือนไหนเนาะนี่สีเรียวหรอพี่น้อง วานวาดรูปเอาเนาะสร้างเลย
เป็นยัง
เอามาที่แรกก็ถมอยู่เนาะ
เออ
มาที่สองก็เทคาน มาที่สามก็ขึ้นเสาไปราคาแล้วยังอ้อมเลยบัดนี้
โอ้ยทั้งนี้เรื่องยังแหลกมันข่อย
โอ้ยลุยเบิดหินสังสังกำปั้นหนึ่งอันนี้มันสองชั้นผมเนาะมันไว้อยู่เด้นี่
ไม่
หลังเก่าเลยบัดนี้
เอาไว้รับแขก
วันนี้ซีไปเฝ้า
พอสิน้องเฮียนสวนนี่ลุยหรอก เพราะมันจะมีผู้บ่าวอยู่หั่น ให้เขาไปสวนยาง
อยู่ตัวกูบ่าว
โอ้ย
ว่าผมยาว
เฮ็ดหอพักเฮ็ดหอพัก20ห้องเลยแม่
มองไหน
เดี๋ยวหยิบทั้งขาง
วนใหญ่หว่า
ข้างหลัง
10 เดือน
20ห้อง
จ้ะ
ทีเดียว
คือว่าเห็นได้หน่อยว่าหันเลยมองหันกันสิมาออกกันมัน
เนี่ย
มาของเบิดเลยเฮ็ดครัวใหม่เฮ็ดห้องน้ำใหม่
มองจะนอนกับมางออกมองยุมีตาลองมางออกบน มองจะเห็นนั่นน่ะ
โอ้
ให้เป็นสัดส่วนมากกว่านี้ไง
อันแต่ว่าบ้านหลังเก่าเอาไว้
ไว้จ้ะ
ล้างเดียวเอาไปล้างเดียว
เอาไว้หลังเดียวขอรอนะนวดกับทุบเอาเบิดมากเอาเบิด
ปักผ้าไหมบริษัทเขากินนอ เหลือหลายอย่าง ตากล้องยังไม่มาเลยจะไป6 โมงเนี่ย
พักหาแล้วเนี่ยแล้วก็อยู่ใส่แล้วก็นั่นมาก
จุนตี
อืม
อืม
มันนี่ไล่สวนบาผู้ไทยนะครับพี่น้องบ่มีการเบียนเกิดขึ้นดอก
มีการยังก่อน
จ้า
มีการเบียน
ว่าแม่ก็แม่อยู่
บ่มีการด่าหมอกด่ามาเด้อค่ะ ให้หักกันแพงกันค่ะ คนก็สิเข้าใจผิดซื่อๆ
เรียนเอาเด้อ มันมีเวลาแต่งมันนี่มันก็เรียนคอย
นี่คอยเห็นมันบ่อีหนึ่งก็เงานอน
อืมเดี๋ยวเรานอน
เอาหมู่บ้านไปบ้านนกพงศกรเนาะ อัน
ข้างในหมู่บ้านบ่
แม่นมื้อนี้ก็ร้อยไล่สองมื้อ
อ๋อเท่าไหร่สมาชิกเท่าไหร่
3,000กว่า4,000นี่ล่ะบ่ให้เรียน <coughs> ตี 3เนาะ <coughs> ถ้าได้พากันปลูกมันเฉยแม่มึงว่าซั่น
ปลูกมันยังไง
ปลูกมันอันทอดมันนี่แหม่
ได้บ้านบ่
เออรถอ้อยแล่นรถไถแล่นไฟเต็มถมอยู่ว่ามันเขาเฮ็ดอีหยัง
อ๋อ เป็นสั่นเป็นสั่นให้
เขาเฮ็ดในน้ำนี่ว่าซั่นเนาะ
เขาเจ้า เขาเจ้ามีเงินเด้เขาเจ้าปลูกอ้อยปลูกมัน
คือเขารับจ้างคือเขาเหมาปลูกคือจังไดซั่นเด้ เขาคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แท้
บ่ได้หมอกูเปิงเขาจะไปสั่นซ้ำบ้านข่อยนี่ตื่นแล้วนี่6 ทุ่มตี 1ก็ไปกรีดยางยาวๆแล้ว
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
มันเปิงไผเปิงมันทั้งคุณเขาเจ้าก็เฮ็ดให้ก็สิเป็นเฮ็ดมาอันให้อ้อยให้มันเขาเจ้าก็ตื่นไปเฮ็ดล่ะ ตี 2ตี 2นี่ตี 3เขาเจ้าก็ลุกไปเฮ็ดล่ะ
แม่นตีมาเส้นสีถาดน้องกรุงศรีนี่ตี 3พากันขึ้นเอาขนมันขึ้นรถเรา
เออ
พากันเสียงรถแถวพาเขาได้จอดดูว่ามันเขาเห็นอีหยัง
บ้านข่อยนี่คันผู้ใดให้อย่างหลายตื่นแต่6 ทุ่ม
โอ้ย
แต่ว่าถ้าผู้ใดอันบ่หลายปานใดก็ตื่นตี 2ตี 3
มันมาอยู่เด้อ
บางคนนี่ให้เฮ็ดให้เจ้าของแล้วก็มาจ้างคือจั่งของข่อยนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดให้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็มารับ
มารับ มารับจ้างมารับงานต่อวันต่อ
แม่นรับงานต่อ บ้านนี้กรีดแล้วแม่นบ่ ก็นอนคาอยู่หั่นบัด
เอา
หยอดน้ำส้มได้บัดนี้ตื่นมาหยอดน้ำส้มมันตั้งเวลาไว้ตื่นไปหยอดน้ำส้ม
ยังมาเศร้าหยอดจิบ่นี่
เออหยอด หยอดแล้วก็เก็บแล้วบัดนี้ บาดยามหน้าได้บัดนี้ เฮ็ดแล้วก็ไปดำนา แล้วเวียกทุ่มหนึ่งนี่ฟ้าวนอน6 ทุ่มตื่นไปกรีดยาง
กรีดยางแล้วไปเห็นหน้ายามเช้า
จนฮอดแจ้ง แล้วแล้วก็ไปดำนา
ไปหาถูกมา ช่วยด้วย
นี่ได้อยู่นี่มันพามาแล้วนี่มันเลยกับผัวมันนี่ กรีดยาง แจ้งมาสวยมากก็ไปดำนาเกี่ยวข้าว
จะเป็นนั่น เทวดามันเลี้ยงตัวมันหน่อยอย่างมันพักผ่อนเนาะ มันจะเบียกอะไรเลย
มันเฮ็ดเวียกกันหน่อย
อืม
ข่อยนี่ว่าแบบข่อยเวลาข่อยไปเที่ยวไสหรือว่าข่อยไปไสมันก็บ่ได้ไปนำข่อยเพราะว่ามันนั่น
ค่าเห็ดเบียก
มันค่าเฮ็ดเวียกข่อยก็เครียดว่ามันเฮ็ดจั่งใดอีมันจั่งสิได้ไปนำข่อยซุหม้องจั่งซี้แหมข่อยก็ดันให้มันเฮ็ด YouTube บาดนี้ มันก็เล่นแต่เกมคือข่อยด่าล่ะคือข่อยเว้าล่ะ
อืม
เล่นแต่เกมยามว่างเล่นแต่เกม ก็ ได้ด่าเอาก็จั่งได้เฮ็ด
เท่า เท่าสิตายเล่นแตะเกมก็ว่า
จั่งใดก็มีนำเด็กน้อย
มาเด้อ จบแบบเท่ๆเด้อหมดแรงโอ้ย
สองรอบจบแบบประเทศมื้อแลงนี่
ให้ร้องเนี่ย
บิ๊กกับข่อย
เว้ยไอายุร้องม่วนม่วน ยูจีกับอัน
อยู่ไหนอยู่กี่บ่
แม่งอายุกับอันไอ้อันเอียงก่อแพ้วแพ้วเอียงก่อ แม่ร้องแม่ ร้องม่วนม่วน
ยูกิมันเก่งเนาะน้อยๆเก่งเก่งคนละสะอ่อน เด็กน้อย แล้วขอยเด็กน้อยสามารถข่อยก็ลำบ่เป็นปานนั้นน่ะนะ อีหลี
บ่กล้าเล่นกล้าหยังมันขึ้นจะว่าให้น้ำมัน
แม่
เขาเล่นลูกที่ถูกลืมบักใบแหม ให้น้ำเขา กูเลยสิเป็นนางเอก
มื้อแลงให้น้ำข่อยเด้อมื้อแลง
เอ้าตายที่ไหนกูจะไปให้
โอ้ย
นี่ค่ะอยู่กับหมอลำวิเชียรชัยเลือด
สวัสดีครับ
13 13 14บ่นั่นลำงานอยู่อีก
แม่นจะมายืนบ่
มาแล้วเนาะ บ่ได้มาลำดี
มาอย่าง
ไม่เป็นเจ้าภาพ
<laughs> มาเป็นเจ้าภาพบ่
เป็นแม่งานเลย
สวัสดีครับพี่น้องเอ
โอ้ยกูสิบ่ได้คานอ้อมเถียงอีกสักทีแต่มือแข่งกีฬาก็ได้คานขึ้นรถ
อ มือนี่ เอามือเอาแม่จะใส่เสื้อถือข้างอยู่บ่นี่
ก็ใส่ใจกินโพด
บ่
นั่นแหละมันถูกกับนั่งกินข้างแน่
จะใส่ถือข้างอยู่บ่เอา
เออบ่ถึงอีหลีตัวละ สูมันพร้อมตายแล้วติ
จะป้าไปใส่เอาคน
ว่าจะใส่วันเนาะคือใส่เสียผิดทาง
นึก เอาที่เราเขาว่ามันเป็นแบบอัน
แม่บอกลูกเศร้าไร บักหยองไล่ติเออมันไล่โลดโอ้ยเนาะเพราะถ้ากูไล่ขึ้นดีๆขึ้นไล่แข่งกับกูเลย
ลูกเจ้าบ่
อืม เนี่ยค่ะพี่น้อง
มื้อนี้มาอันมื้อ เป็นดูดูอันนี้ เขาบอกจะเมื่อแล้วมื้อ
เห็นเมียเนี่ย เขาสิมาถมทีเขาบ่หูจักหม่องถมเขาจะรอคำสั่ง
แม่นบ่
เออ นี่พี่น้องมาล่ำวิเชียรแช่เลือดค่ะเขียนมาล่ำรีโอค่ะ
งามโอ้ย มีเชียนกับนี่ล่ะ
พี่เชียนตั้มเหมา
กับซัมมิเซียนนี่ล่ะม่อๆแม่ๆ
เมียซีมาพอกันเลยผม
เอาพี่สีซับเพื่อค่ะ
ครับควรโอ้ จะยังพอกันไงดอก
งาม
อุ้ยอันผู้บ่าวอยู่แอดมาจะบ่เศร้าเด้อผู้บ่าวดีวันอันที่เขาไล่ขายของดีแหมร้อยเอ็ดคนร้อยเอ็ดเด้อแหม
อยู่
เออ เขาแอดมาเมื่อเช้าดีใจว่าค่ะเคยติดตามจากเขาว่าเก็บเขาสิแอดมา
แม่นบ่ เอ้ยจังซี่ล่ะก็งามเนาะเจ้าก็ได้
ดีใจว่าค่ะบ้านเดียวกันเนาะ สาวร้อยเอ็ด
มื้อใดก็งานบวชอะมื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
โอ้ยมื้ออื่น
บุญร้อยวันยา
แต่ว่าอันแกก็ส่งเขาในกลุ่มอันนั้นอยู่
อัน
กลุ่มไอ้ อันนี้นะแม่น
ไม่ อันฝนดาดามันกับอัน ไส้บุตร
อันเห็นแล้วส่งเขากลุ่มอยู่ แต่ว่าก็มื้ออื่น คือสิบ่ได้เมื่อ
อย่าลืมกันล่ะไม่อยากบ่ลืมหรอก
อิหยังนะพี่ กินเค้กบ่
เดี๋ยวกินอะไรกันเดี๋ยวพี่อันนึง
โอ้ย
ได้
แซ่บอยู่แต่ว่าก็กินแล้วบ่ครับ
จะน้อยทีจากกันบ้านหินเหล็กไฟนี่ฮอดสร้างมิงเกิดท่านนี่สิไปฮอดท่านนี่สิฮอดเรื่องสิเป็นทีพยาบาลกับแพร่ผ้าเบิด
อืม แล้ว
ท่านนี่ไม่ใช่จะเรื่อง
ข้อยก็ว่าซั่นล่ะ
ท่านนี่ไม่ใช่จะเรื่องกับสิเป็นทางแพร่ผ้าเบิด
โอ้ยจะบ่ละ
ข้อยก็คือว่าซั่นล่ะเดี๋ยวนี้
สิมารับจ้างเขาเห็นหน้าดอก
สิบ่เป็นตะหม่องทางหน้าบ้านนะแม่
มาหน้าบ้านน้องผู้ใด
เพราะว่าเขาจะว่า
กูขึ้นไปจอดรถหันบ่นี่
จะใส่
ตอนได้อยู่เขาเศร้าไปแล้ว
ที่ผู้ใด
เขาเจ้าอัน คนมันสูงทางใส่
เป็นสื่อเลย
มันอยากขายอยู่แล้วมันแพงมันมีเงินซื้อ
ข้าวเลยครับ
แม่แต่ว่าซื้อไว้ที่หลังแม่
คือว่าจะเปิดวง
อืม
เนาะคันอยู่ไกลๆบ้านเนาะง่ายๆ โอ้ยพุ่นเด้เพิ่นก็ไว้ได้ดี
โอ้หุ่นเนาะเออ
13ไร่พุ่น ที่ละตีละกาอัน
ยักบาท13 ไรน่ะ
เปิด
ล้านสอง
โอ้ถือ
ได้ละ2,500,000
เอา
โอ้ได้ละ 250,000
<laughs> ได้ 250,000วัน
ก็ถือแท้
<coughs> พอดีซื้อเด้ พอดี พอดีซื้อ
คือ
ร่วมกัน
เออพอดีซื้อราคาพอดีงาม
ไปเบิ่งบ้านสาวัตถีเด้อซ้ำนั่นไร่ละ500,000
แม่กับขอนแก่น
พูดแล้ว
มันก็แพงโพดอยู่ในผีประสาทพุ่นเนาะ
แต่คนก็อยากเขาไปอยู่ได้เนาะ <laughs> พูดถึงว่า
คันแม่นข่อยเป็นอีไม้เด้อข่อยบ่ไปซื้ออยู่หั่นเด้ ข่อยซื้ออยู่แล้วแถวบ้านโน้นปันสะอาดนี่
<coughs> บ้านสะอาดอันรัตตานี่บ่
แม่นเลยออกมาทางอัน
เออ
นี้ถ้าไปอยู่อีหยังอยู่พุ่นอยู่มีหมู่มีพวกผู้
เอาก็สิว่าอยู่ไกลระเบียบนี่แล้วก็สิอยู่ไกลหมู่นั่นละหมู่อ่ะแบบหมายถึงว่าเออแบบมันกับ
เออ
ผู้ใด
หมอลำน้ำกันจังซี่นะ
อีไม้
สายหมอลำน้ำกัน
มันไปดิย่ำมันระเบียบดำหน้ามันก็ไปเยี่ยวขาวมันก็ไปสีขาวมันก็ไป
เออ
ไปป่วนหมู่
เป็นสินค้าของพ่อเรื่องเลย แม่ก็ได้มาอีบ้าไปเราเรื่องเขาบ่อยากไปค่ะแต่บัด
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
รูปนี้คือบอดบิ๊กไทยกับกระเทยเนาะนี่
เรื่องบ้านอยู่ไกลที่ แต่ว่ามันมีเพื่อนคน
ให้เรากระเทยเนาะจุดนี้
เออมันมีเพื่อนคน
เฮ้ยผมยาว
จริงเขาบ่เห็นตัวจริงนางนี่ก็สิคิดว่านางหุ่นใหญ่เด้
เออ
แต่ว่าบ่เบิ่งในกล่องในหยังแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัว
เกซี่บ่ได้ไประเบียบบ่ได้ไปจ้าบ่ได้มาซอยหัวหน้าแพรพราวค่ะ ว่าตลกคนติดโควิดนะคะ พี่หนึ่งกับขาลอย ผู้หนึ่งก็ติดโควิดโอ้ย มางานบวชครับมื้อนี้งานบวชหัวหน้าบิ๊ก
ว้าวไป
ถามเมืองกวนแล้ว คุยกวนผู้เรียกเอง
คอยตอนถ้าเด็กโกนคอยต้องเด็กโกนนั่ง
ฮะ
เพิ่นจังเวลาเพิ่นแกงคอยน่ะเพิ่นแกงดีดี
มีหางเครื่องทำไมบ่นี่
บ่มีแต่สูตรใหม่ ถามหาแต่ผู้ใหม่เนาะ
โอ้ หาเขารับสมัครอหย่างเนาะ
แม่วันที่หาจะว่างอยู่บ่
บ่ได้หาของอันสั้นเรา
บ่เอาแบ่งโซจูบ้านวันที่หา
เมือง ก็ดัง
ฮะ
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยนางเขาเพราะว่าสั่นเมื่อนั้น นี่ที่ก็บ่อยากขึ้น
จกประสานค่อยจกเนาะ
เขาก็ทำบุญทำทานล่ะเขาอยู่ตัวซ่า
สาธุเด้อ เฮ็ดบุญอีกเด้อ
ของเฒ่า
เฮ็ดดีนะเด้อ
ไม่ตอบมาไปยุ้ย
ฮะ
ไม่ตอบมาหรอบ่
ดีว่าฝ่ายก็พ่ออันแล้วกลับไปเอาอีก
เอาก็อันก็จะบ่ผูกจะพูดติดจี
ก็ผูกเขาพูดทีหลังมีว่าสี่คนแล้วก็เลยกลับไป
กระผูกเบิดโลดอะไรผูก
ขอบคุณนะคะ ไหนอ๋อ thank you ขอบคุณค่ะเอาพี่ตาแฝง เมื่อวานหนูมาถูกหนึ่งก็เลยว่า
ขอบคุณบอลขอบคุณนะคะที่จะ
จ้า
วาดสวยนะวาดสวยสวย
เพราะว่าหนูจะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วเนาะปังเฮงๆขอบคุณค่ะ
โอ้ย กูรับตาวาดงามกว่านั้น
จะเอาอยู่ว่าให้เขาวาดไปใบไซเม่น
อุ้ยสวย
สีขาวดำบ่แม่
แม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแม่เจ้าเขามา
เดมาละนี่
ตามมันคือไหวไหมจ๊ะ
มาแล้วว่าหันไปว่ามาอย่างมา
แล้วเรามาเราบอก
ดวด
นี่เดนี่เด
หนีงานเจากของมาซอยคนหนาแพ้ผ้าว่าที่อยากว่าบ่มีตลกมีตลกคาลอยผู้เดียวอยู่นี่ก็เลยมา
ค่ะมาพี่มาผูกข้างนอกอีก เขาคนหลาย
เดี๋ยวที่ไรสดอยู่เลยค่ะเด้อ
เออจะเฝ้า นางเจ้าก็ได้ถามว่าถามอีกที
ไปบ้านแล้วไป หานาฬิกา อยู่ก็ไปนี่
ผู้ใหญ่บ้านไปเหียงไป
มีสีเจ้าว่าตะเกยหัว
ไปหานาฬิกาว่าสั่น
คนละสีเหี่ยวเฮีย
ยืมว่าใช่ปะค่ะ
ก็ไม่นะเดี๋ยวบางด่ากันไม่ต้องหัว
เดี๋ยวถ่ายคลิป
เอาไปสำเนียงก่อนครับพี่น้องที่สว่างพื้นคน